การ สูตรการหา อินทิเกรตไม่จำกัดเขต ตอนนี้เรายังไม่จำกัดเขตก่อนนะ ถ้าหาพื้นที่มันจะเป็นการจำกัดเขตและช่วงไหนถึงช่วงไหน ตอนนี้ยังไม่จำกัดเขต บอกว่าถ้าอินทิเกรตค่าคงที่ก็จะได้ อินทิเกรตค่าคงที่ จะได้เท่ากับค่าคงที่ แล้วก็ คูณด้วย x แล้วก็บวกค่าคงที่ c อย่างเช่นถ้าอินทิเกรต 5 dx ก็จะเท่ากับ 5 คูณอยู่กับ x แล้วก็บวก c นะ ต่อไป ถ้าอินทิเกรต x กำลัง n ก็เมื่อกี้ที่หามาแล้วก็คือจะได้ n x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1ถ้าเป็นค่าคงที่ คูณอยู่กับ x กำลัง n อินทิเกรตออกมาก็จะได้ค่าคงที่มาไว้ข้างหน้า แล้วก็อินทิเกรต x กำลัง n แล้วค่อยเอามาคูณกัน ที่ลองดูตัวอย่าง อินทิเกรต อันนี้เราก็จะต้องอินทิเกรตทีละตัว ก็อินทิเกรต x กำลัง4 dx บวกอินทิเกรต 8x กำลัง3 dx บวกอินทิเกรต 6x กำลัง2 dx แล้วก็บวกอินทิเกรต 4x dx แล้วก็บวกอินทิเกรต2 dx ก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตตัวแรกก็ได้ x จากกำลัง4กำลัง4ต้องบวกไป1ก็กลายเป็น5กำลังเป็น5ใช่ไหมก็ส่วนด้วย5บวก8ลงไว้เหมือนเดิมแล้วอินทิเกรต x กำลัง3ก็จะได้ x กำลัง4กำลังเป็น4ก็ส่วนเป็น4ต่อไปบวก6 x กำลัง3ส่วน3บวก 4x กำลัง2ส่วน2แล้วก็บวก 2x สุดท้ายบวก4ตอบก็จะได้เป็นเท่ากับ x กำลัง5ส่วน5บวก 2x กำลัง2บวก 2x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 2x แล้วก็บวก4อันนี้คือคำตอบ พอได้ไหม การอินทิเกรต ลองดูอีกข้อ integrate เลยนะ integrate 2x กำลัง3จากกำลัง3ก็กลายเป็นกำลัง4จากกำลัง4ก็ใส่ในส่วนด้วยแล้วก็2อยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม ลบ 3 x จากกำลัง2ก็กลายเป็น3ส่วน3บวก integrate 6ก็ได้ 6x ลบ 2x จากกำลังลบ2บวกไป1ก็กลายเป็นลบ1แล้วก็ส่วนด้วยลบ1ก็บวกค่าคงที่ c ก็จะเท่ากับ x กำลัง4ส่วน2ลบ x กำลัง3บวก 6x บวก 2x กำลังลบ1บวก c ได้ใช่ไหม ลองดูข้อที่3มันอยู่ในรูปของตัวส่วนใช่ไหมตัวหลัง ตัวนี้ เป็น1ส่วน x กำลัง3เราก็เอาขึ้นมา ลบ x กำลังลบ3 dx เราค่อย integrate x กำลัง10ก็กลายเป็น11ส่วน11ลบ x กำลังลบ3บวกอีก1ก็กลายเป็นลบ2หารด้วยลบ2แล้วก็บวกค่าคงที่ c ก็จะเท่ากับ x กำลัง11ส่วน11บวก x กำลังลบ2ส่วน2แล้วก็บวก c น่าจะได้ไหม อ่ะ ต่อไป เรื่องสุดท้าย integrate จำกัดเขต integrate จำกัดเขตมันไม่ใช่เรื่องสุดท้ายนะแต่มันเป็น concept สุดท้ายที่ในเรื่องของ integrate integrate ก็มีแค่จำกัดเขตกับไม่จำกัดเขตแต่เหมือนกันต่างกันแค่ ถ้าจำกัดเขต integrate ออกมาแล้วเราก็ต้องหา ผลของ integrate ในเขตขอบเขตที่เขากำหนดมาให้ ตัวอย่าง ถ้า integrate x กำลัง2บวก3 dx ใน ช่วง1ถึง2ก็จะเท่ากับ ในช่วง1 2หมายถึงอะไรถ้าครูวาด กราฟ ปึ๊บ อันนี้เป็นกราฟเขาบอกว่าช่วง1ถึง2มีพื้นที่ตรงเนี้ยเท่าไหร่ ในการหา integrate ตอนเนี้ยมีพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ เราก็จะ integrate ก็จะเท่ากับ x กำลัง3ส่วน3บวก 3x ทีนี้ในกรณีที่จำกัดขอบเขตเราจะไม่บวก c ไม่บวกค่าคงที่ c เพราะเราจะแทนค่าคงที่เป็น1ถึง2 อินทิเกรต1ถึง2ก็จะเท่ากับ เราเอาอะไรก่อนเอาตัวบนก่อนตัว b ก่อน ถ้า a ถึง b ก็เอา b ไปแทนแล้วก็ลบด้วย a ไปแทน b ไปแทนก็ได้2กำลัง3ส่วน3บวกกับ3คูณ2ลบ แทน x เป็น1ใช่ไหม x กำลัง3ส่วน3บวก3คูณ1ก็จะเท่ากับ8ส่วน3บวก6ส่วน6ใช่ไหม6 3 18ส่วน3นะก็จะลบกับ1ส่วน3อันนี้เป็น3ก็เป็นลบ9ส่วน3เท่ากับเท่าไหร่26ส่วน3ลบอยู่กับ10ก็เท่ากับ16ส่วน3เพราะฉะนั้นหมายถึง16ส่วน3ก็หมายถึงพื้นที่ใต้เส้นโค้งนี้มีพื้นที่อยู่เท่ากับ16ส่วน3ตารางหน่วยนะลองทำอีกสักข้อหนึ่งนะขอบเขตตั้งแต่0ถึง2เราก็ต้องอินทิเกรตฟังก์ชันกูก็จะคูณเข้าไปก่อน 6x กำลัง2บวก 18x อินทิเกรต0ถึง2ก็จะเท่ากับ 6x กำลัง3ส่วน3บวก 18x กำลัง2ส่วน2แล้วก็ขอบเขต0ถึง2ก็จะได้เท่ากับอะไรแทน x ด้วย2ก่อนเนาะก็จะได้เป็น2กำลัง3คูณอยู่กับ2ใช่ไหมแล้วก็บวก9คูณอยู่กับ2กำลัง2แล้วก็ค่อยไปลบกับแทน x เป็น0สุดท้ายก็ได้0ถูกไหมก็จะเท่ากับ16บวก36เท่ากับเท่าไหร่52